จากการ
สวัสดีครับ
ใจเย็น
ท่านทั้งหลาย
น้องป๊อป
วันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชม
น่ารัก ที่สุดในชีวิตพี่
ส่องด้านนอก
อ้าวสรุปนะน้องป๊อปปี้อยู่กับโค้ชเปิ้ลครับเพชรสีแดง
ไม่เห็นเลย
ยินดีด้วยนะครับ
ไม่เห็นอะไรเลย งั้นในตู้ก็ได้
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
เห็นอะไรไหมครับ
ก็หลังจากที่ได้ร้องออดิชั่นไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะรู้สึกโล่งค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นตื่นเต้น
เห็นอะไรไหมครับท่านผู้ชม ไม่มี
แล้วก็
นะ
คิดอะไรหลายๆอย่าง
ในนี้
เพราะว่าด้วยเพลงที่เราเลือกมามันก็เราเคยฟังก็จริงแต่เราไม่เคยร้องมันก็เลยประมาทตอนซ้อมนี่จำยังไม่ได้ กลัวมาก ก็โดยทั่วไปแล้วก็จะร้องเพลงลูกทุ่งนะคะอย่างที่ทุกคนได้ยินกันก็จะเป็นทางคนของเรานะคะ
มีอะไรไหมครับผมไม่เห็นอะ ผมมองมันไม่ได้ เพราะหัวผมมันไม่ได้เล็กขนาดนั้น
ค่ะเหตุผลคือกลัวกรรมการจำไม่ได้
แต่โทรศัพท์อะดิมันเล็ก
แต่ว่าตอนเราไปยืนแล้วก็เหมือน
โอเคผมจะมองใต้นี้
ร้องคำแรกมั้งพี่ก้องก็ตะโกนมาเลยว่าเพลงเรา
มีอะไรไหม
แล้วก็แอบยิ้ม
ไฟ น้อยเหรอ
คือแอบมันยิ้มคือรู้แล้วว่าแบบพี่รู้ทุกคนรู้ทุกคนบอกว่าจำได้ ตอนแรกเราก็รู้เนาะว่าแบบกติกามันเปลี่ยนไป
โห
ก็ตื่นเต้นว่าเอ๊ะจะมีคนกดไหมจะหันตอนไหน ดีใจที่คนทั้งสองคนดีกว่าดีใจที่พี่ก้องดีใจที่พี่เปิ้ลจำได้แล้วก็กดเพื่อ ให้หันมาเร็วๆจะขอฝากเนื้อฝากตัวกับไอ้เปิ้ลนะคะ
ใครอยู่หลังบ้านอะ
จะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ จะสู้เต็มที่ค่ะ
ตั้งตารอมานานเลยใช่ไหมเพื่อแย่งชิงเหล่าแชมป์มาเข้าร่วมทีมซึ่งสมาชิกทีมแต่ละสีก็มีดังนี้แชมป์สีน้ำเงินต้นตาลยุทธการแชมป์ไมค์ทองคำครั้งที่10แก้มพิศลาแชมป์ไมค์หมดหนี้
ผมคุยกับน้าผมนะครับ โห มองเห็นแจ่มเลย
103 สมัยหลิววชิรารัตน์แชมป์ศึกวันดวลเพลงเพื่อมาทำบุญแมนพิเศษพงษ์แชมป์ไมค์หมดหนี้มหาโชค
ผมไม่รู้จะเห็นอะไรนะครับ
วิทย์ทศพรแชมป์วัยรุ่นไมค์ทองคำ3วัยครั้งที่1ลีโอเมืองยิ้มแชมป์ไมค์หมดหนี้100 สมัย แชมป์ศึกวันดวลเพลงซีซั่น2กีตาร์นิสาแชมป์คน 105
ทำไมตรงนี้มันมืด
ซีซั่น
ทำไมตรงนี้มันมืดวะ อ๋อไม่ได้มืดด้วยวะ เฮ้ยทำไมผมเปิดไฟแล้วตรงนั้นมันมืดไปเลย
แชมป์ไมค์ทองคำ3วัยครั้งที่2
ปิดไฟไม่มืด เปิดไฟมืดไปเลย มืดตึ๊บ ไม่เอาแล้ว
อิสระแชมป์ศึกวันดวลเพลง14 สมัยออฟสุรพลแชมป์หมอลำไอดอลซีซั่นแบงค์เฉลิมรัตน์แชมป์เพลงเอกซีซั่น
ยิ่งเปิดหนักกว่าเดิม
โฟล์คณัฐกรแชมป์วัยรุ่นไมค์ทองคำ3วัยครั้งที่3ปา
กินขนม
แชมป์หมอลำไอดอลซีซั่น
ดีกว่า กินขนมดีกว่า
ครบนะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราเปิดศึกกันแล้ว
ครับ
นะครับผมพูดถึงลูกทีมหน่อยกับการเปิดศึกครั้งหน้า
สนุกนะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับมันไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเราที่ได้รายการให้เราให้รายการสลับกันผมว่า
มาแล้วครับ
ผมคิดว่าผมเป็นรอง
ได้ขนมแล้วครับ
เชื่อเป็นรอง
ขนมนะขนมนะ
ไม่เคยฟัง ต้องจับมือไปไม่ มั่นใจ
ขนมนะอร่อยอร่อย
ไม่ได้ทำการทำงานละเอียดของเราคือเลือกเราก็ต้องมีส่วนร่วมมากขึ้น
ชีสครับชีส
ขวาขึ้นมาอีกนิดนึง
ชีสอร่อยอร่อยไม่ใช่ดิหนุ่มนะดิหนุ่มนะ
ตอนลง
คะแนนแรกนะครับ
ถ้าคะแนนแรกนี่ถือว่าแชมป์มากเลยนะครับถ้าถือว่าเริ่มต้นดี
หนุ่มนะ หนุ่มนะ
อยากรู้โจทย์ก่อนเลยครับจะได้ไปทำการบ้านสักหนึ่งอาทิตย์ครับ
ขอบคุณโค้ชทั้งสองท่านด้วยนะครั
ครับผมขอบคุณมากครับ
บ
เคี้ยวเสียงดังจ๊อบแจ๊บจ๊
ครับครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
อบแจ๊บฮะ
และขอบคุณพี่ๆวงกลางแดง เตรียมพบกับปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนเมื่อนักแต่งเพลงจากทั่วฟ้าเมืองไทยจะมาโชว์ฝีมือและผลงานของตัวเองให้เหล่าศิลปินชื่อดังได้คัดเลือกจากบทเพลงนั้นจะกลายเป็นซิงเกิลใหม่ของศิลปินดัง100 ล้านวิวร่วมด้วยทีมโปรดิวเซอร์มือทองครับ
อืม
พี่เบิ้ลปทุมราชก้องห้วยไร่และแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองปุ๊กลุกในรายการ Song Rider ทุกวันพุธ2 ทุ่ม 5 นาทีเริ่ม
นี่ไงขนม
16 กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง
เอ้ย
Workpoint กดหมายเลข
เปิดไฟ
20
นี่ไงขนมผม
สัปดาห์หน้าครับพร้อมเปิดศึกการแข่งขันใครจะเป็นคู่แรก
กินกินนมนะนมนะ นมนะผมนะครับ
ได้คะแนนแรกไปต้องติดตามนะฮะกับเพชรตัดเพชรแชมป์ตัดแชมป์อาทิตย์หน้า6 โมงตรง เพชรตัดเพชรแชมป์ตัดแชมป์สนับสนุนโดยเงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโย วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แป๊บหนึ่งครับผมขอเซ็ตมือเสร็จแล้วงับ
สัปดาห์หน้าเปิดศึกอีกครั้งระหว่างโค้ชทั้งสองท่านกับเกมหนีตาย
เออ หืม
เดี๋ยวต้องแข่งขันกันนะฮะมีทั้งหมด10คำใครได้6คำก่อนก็ถือว่าจะได้1คะแนนไปเลย มาที่คำคำแรกครับหาชื่อเพลงที่มีคำคำนี้อยู่ด้วยนะฮะคำนั้นก็คือคำว่า
นมนะครับ
แม่นครับ พร้อมชูเลยฮะ ชูมาแล้วนะครับ พี่ก้องก่อนนะฮะ
นมนะครับนมนะ
ครับเป็นผู้สาวเฮาครับ
เพื่อนบอกแม่นผู้สาวเฮา
นมนะนะครับ
ได้ครับ
ได้
ได้ไปก่อนนะหนึ่งเพลงนะครับผมปรบมือให้ด้วยนะครับสีน้ำเงินได้ไปหนึ่งแล้ว
และประเดิมศึกในซีซั่นนี้ด้วยโจทย์บทเพลงแชมป์
จอเบอร์จอเบอร์
พี่ท็อปแต่งงานแล้วนะ
พี่ ไปไม่นานนี่ทำไมพี่กลับมาตอนนี้
ทำไมอ่ะ
พี่แก่เร็วจังเลย
และโจทย์เพลงอีกหนึ่งกระแส
สมองต้องการจะลืมเธอไปจากใจฉัน
อืม
มีเพียงเธอเสมอ
ผมไม่ยั่วเหมือนพี่ผมหรอก พี่ผมยั่ว
ศึกแห่งศักดิ์ศรีของเหล่าแชมป์กำลังเริ่มต้นเพชรสีไหนจะสามารถคว้าชัยในการต่อสู้สุดดุเดือดไปได้ ร่วมหาคำตอบและรับชมรับฟังไปพร้อมกันอีกครั้งได้ในเพชรตัดเพชรแชมป์แชมป์อาทิตย์หน้า
ผมให้กินนะครับ เอาให้กิน กินทีเดียวหมดเลยโอ้โหเกิน
สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือความอยาก
ขอ speedrun นะครับท่านผู้ชม
อยากมีเพลง อยากร้องเพลงแรกที่เขียนมันเกิดขึ้นมาจาก ความอยากรู้อยากเห็นอยากลองว่าตัวเองทำได้หรือเปล่า ผมเคยเห็นคนแบบ อยากได้โอกาสในการแบบหาพื้นที่บางทีเราส่งเพลงไปที่นู่นที่นี่ไม่มีใครได้เห็น หรือบางคนได้ส่งเพลงไปก็ได้รับการปฏิเสธมาตลอดเนื่องจากว่ายังไม่มีตัวตนที่ชัดเจน
เราเคยช้อปปิ้งเสื้อผ้าช้อปปิ้งอาหารแบบง่ายๆอยู่ดีๆให้เรามาเดินมาช้อปปิ้งเพลงจากเพลงที่ทางรายการคัดนักแต่งเพลงมาแล้วอ่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ง่ายเลย
ที่ยังมี ไม่อยากเสียที หลอกกัน ที่รักฉัน อย่าดึงดันท้าทายอำนาจเกียรติ
ที่หนูมั่นใจเลยว่าถ้าท่อนฮุกลง TikTok คนเล่นไม่ต่ำกว่าแสนคน
ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เหมือนย้อนไปตอนแบบ2 ปีที่แล้วแล้วมีคนมาบอกว่าเดี๋ยวมึงจะได้แต่งเพลงให้ก้องห้วยไร่ผมยังไม่เชื่อเลย เด็กผักในตลาดจะ ได้แต่งเพลงให้แบบ ศิลปินได้ไงวะ ถ้าเป็นไปได้ไม่ว่าเกิดชาติใด ขอให้เรารักกันอีกได้ไหม กี่ภพกี่ชาติจึงจะเจอคนที่ดีได้เท่าเธอ คนที่รักฉันอย่างสุดหัวใจ
ถ้าเพลงนี้ไม่ได้ถูกมาทำด้วยก็ไม่ไล่
ครับ
ผมขอนะ
เอาแล้ว เพลงนี้ผมเขียนให้แม่ของผมแม่ผมเสียไปแล้วนะพี่ กับข้าวบนจานน้ำถูกทุกขั้นตอนที่เจอเธอ ปรุงมันด้วยใจ แม้ว่าในวัน นี้จะเจอได้จากไปไกลแสนไกล
ทุกครั้งที่พี่กลับบ้านผมก็จะมีกับข้า
เป็นเดช แล้วพี่ก็ชอบไม่ค่อยกิน พี่เป็นคนชอบไม่ค่อยกินข้าวแม่ทั้งที่แบบแม่อยากกินข้าวเลย
ส่งไรเดอร์
เมื่อกี้ผมไปล้างมือมานะครับ เมื่อกี้ผมไปล้างมือมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ชิ้นสุดท้าย แป๊บนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกผม speedrun 4เท่า นะครับ 4เท่านะครับ ผมเป็นคนที่กลัวผีนะครับ ปิดม่านไว้ก่อน เฮ้ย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  <laughs> ตีลังกากลับหลัง <laughs> ดูหนังดีกว่า ดูหนังดีกว่าท่านผู้ชม ผมผ้าห่มอยู่นะครับ ผมห่มผ้าห่มอยู่นะครับ นี่ครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมเชื่อผมไหมว่าอันเนี้ยมันสว่างมากอะ เชื่อไหม ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อผมลองให้ดูเลย ว่ามันสว่างจริง นี่ ถ้าตอนนอนยิ่งกว่านี้อีก ทั่วห้องผมเลยอะ 18บวกเฉย ยังไม่ถึง18บวกขั้นสุดนะครับ <laughs> จับหน้าใครวะน่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จอแปลกๆนะ โอ้เน็ตไม่ดี เฮ้ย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 
ที่โลกจะฟังคุณ
โลกต้องหยุด
สังเวียนค้นหาวงดนตรีสุดปังแห่งยุคผู้ของวงนัก
ฟังคุณ
entertain แบบทะลุ
ทะลุ
ที่สนุกซึ้ง
ว้าว
จนใครก็ลืมไม่ลง
ว้าวจอโคตรแปลกเลย
การันตีทั้งเงินและงานตลอดปีรวมมูลค่า 3 ล้านบาทเปิดรับสมัครวงดนตรีแล้ววันนี้นักร้องนักดนตรีวงละ 4-10 คนติดต่อสมัครได้ที่ Instagram และ Facebook Thailand Band War เบอร์โทร 0859809668 Line ID
เฮ้ย โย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  What the fuck บายบายท่านผู้ชมทั้งหลาย